เย่ อยากใส่คอนเวิร์สไปเตะหน้ามึงถีบสองตีนกูเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์น้องเมงร่างหนึ่งอยากใส่จอแดงเข้าไปเตะหน้ามึงถีบสองตีนกูเก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์น้องเมงร่างหนึ่งกูน่ะโหใส่งูซูเปอร์ไซย่าใครหน้าไหนกูจะไม่ไว้หน้าฆ่ามึงตายวิ่งกับยาฆ่ายาฝากรอยตีนเอาไว้ที่บนใบหน้ากูปล่อยพลังให้เดินเหมือนกับโกคูเบสกูก็แท้เจอกระโหลกพวกมึงยุบเงินและทองของที่เป็นเพลงมึงยังหาได้ไม่เท่ากูฮู้ สันเองกูดีสิ หลีกไปเวลามึงซีมี่ ใครบอกกูไม่มีดี บอกว่าจีจีเย่มนตีกูไนกี้เหยียบหน้ามึงเละยิ่งกว่าตอนกูย่ำขี้ กูไปอย่างนั้นไปอย่างงี้ถ้าไม่รู้จักกูดีฉันเราสักที อยากใส่แอร์ฟอนไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนกูเก๊กท่าหนึ่ง ยัวเลยแสบน้องเบงร่างหนึ่งอยากใส่คอนเวิร์สก็ไปเตะหน้ามึงถีบสองตีนกูเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่ง อยากจะเตะหน้าแบบว่าจังๆอ่ะแบบเสียงดังๆฟันแล้วแบบแนบแนบแหมถ้ามึงล้มนะมึงแนบกับพื้น ส้นตีนนี่แบบแม่นแม่นเห็นมึงโชว์เฟี้ยวอยากเดี่ยวอย่าแพร่มเห็นมึงโชว์ผ้าแล้วก็หมาจะมาแหงมรามคมคมคุณภาพดีๆไม่เหมาะกับหน้า อยากใส่จอแดนไปย่ำหน้ามึงจังแจ้งกันตอนหน้ามึงใหญ่เพื่อนมึงบังนะแล้วกว่าจะล่อหน้ามึงพังเฮ้ยเฮ้ยเงี้ยจะพูดคิดถึงมึงจัง เห็นมึงอยากเกิดกูจะเป่าให้ดับขอเป็นครั้งเดียวแสนจะเอาให้หลับแม้ว่าคาตีกูไม่มีซีนให้ซ้ำอยากรับคู่ไหนก็เลือกเอาไอ้สัส เวอร์จะไปเตะหน้ามึงถีบสองตีนกูเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่งโยเลยสัสน้องเบงร่างหนึ่ง จองนางก็ไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนกูเก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่ง ใหญ่กูต้องเดียวได้เลื่อนมันขึ้นมาหน้าบุ้งกูใส่กับโซดาที่มึงเชื่อมึงลองเข้ามาตอนนี้กูร่างซูเปอร์ไซย่าจะฝัดดีนะไว้ที่หน้าสมึงไม่ได้ใส่สวัสดิ์ทางฟิล์มกำลังทาง ส่วนมึงมาจากไหนแล้วใครจะพามึงเข้ามาเพราะเดียวที่มึงจะไปคือที่มันกูฆ่ามึงละที่กูดูแบบไหนพวกมึงธรรมดาไม่ต้องฟอร์แม่อะไรโชว์ตีมซ้ำตายสัตว์ อยากใส่คอนเวิร์สก็ไปเตะหน้ามึงถีบสองตีนกูเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์น้องเบงร่างหนึ่งอยากใส่ช้างนางไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนกูเก๊ก อยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่ง อยากใส่ไนกี้เข้าไปเตะหน้ามึงมันใส่แสบมันทำเป็นดึงหน้าตึงสไตล์ก็เบี้ยวใจมันทำให้มึงหน้าบึ้งยัวเลยสัตว์มันทำกูเบงร่างหนึ่งไอ้เหี้ย